Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า นะครับปีประมาณสองพันสิบเก้า มาด้วยอาการไฟเครื่องนะครับโชว์ เนี่ยไฟเครื่องยนต์ตัวนี้โชว์นะครับ รหัส P ศูนย์สี่สอง F นะครับ เป็นรหัสของ EGR นะครับ เราทำการ remap ปิดโค้ดนะฮะตัวนี้ ทำการเคลียร์โค้ดนะครับ เคลียร์แล้วยังกลับมาอีกนะฮะ ก็ตัดสินใจนะครับ ลูกค้า remap ปิดโค้ดไปเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับ EGR แล้วนะครับ ตัวนี้ โอเคฮะ ใครที่สนใจในการปิดโค้ด EGR ของ D-Max ก็ walk in หน้าร้านได้เลยครับ ที่แก้ไขนะครับทำการ remap ปิดโค้ดแล้วนะครับ โค้ด EGR ก็ไม่มีขึ้นแล้วนะครับสำหรับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะปีสองพันสิบเก้า นะ ทดสอบนะฮะอันนี้สตาร์ท เรียบร้อยครับ